เมื่อวานนี้นะคะพี่แป้งชมสอนน้องๆรับดาบ Katana ไปแล้วนะคะ ที่ถือสองมือนะคะ วันนี้เป็นแบบคู่นะคะที่น้องที่จะเหน็บอยู่ข้างเอวของเราบอกเลยว่าโคตรเท่เลยนะ ไม่มีไม่ได้แล้วค่ะ และเขาแจกเพียงแค่ สามพันห้าร้อย ชิ้นนะคะ ขอออกไปนิดเดียวเองนะคะน้องๆยังมีเวลาทำนะคะ ใครอยากได้ฟังทางนี้เลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วนะคะน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map map นี้นะพี่แป้งสอนไปหลายชิ้นมากๆเลย ให้น้องๆกดด้านขวาคำว่าฟรี UGC นะคะน้องๆจะต้องทำการหมุนวงล้อค่ะ แต่น้องๆเนี่ยจะต้องทำการนะคะ หา spin ก่อนโดยการที่น้องทำ quest นั่นเอง ซึ่ง spin เนี่ยครั้งแรกที่เราทำ quest เนี่ยจะมีทั้งหมดสาม spin หรือ สาม อันนะคะ เมื่อเราทำครบแล้วเรียบร้อยนะคะน้องๆที่แบบครบ quest สามอันนี้จะมี quest ใหม่ขึ้นมาให้น้องๆทำอีกนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยสะสม spin เยอะๆนะคะน้องๆเพื่อมาหมุนวงล้อนั่นเอง ซึ่งเราเนี่ยจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา สิบ นาทีนะคะน้องๆแล้วก็มาตีกล่องหรือบล็อกเนี่ยจำนวน ห้าร้อย อันนะคะ ตีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะแป๊บเดียวนั้นค่ะน้องๆถ้าสมมติเล่นไปบ่อยๆแล้วเนี่ยมันจะตีไวมากๆเลยนะคะ สมมุติว่าเราตีไปแล้วนะคะครบ ห้าร้อย อันเนี่ยอันต่อไปอาจจะมี quest อื่นมาด้วยนะ อาจจะต้องตีพันหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ แล้ว quest ต่อไปเนี่ยน้องๆจะต้องทำการมาฟักไข่นะคะ ตามจำนวนที่เขาบอก คือเปิดไข่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเวลาเราขุดเนี่ยเราจะได้เงินมาเปิดไข่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งหากเราทำไปเท่าไหร่นะคะ มันจะขึ้นบอกเราอยู่แล้วว่า ตอนนี้เราเข้า map ไปอยู่แล้วกี่นาทีนะคะ เราตีบล็อกไปเท่าไหร่แล้วเราเปิดไข่ครบ สองร้อย ฟองหรือยังนะคะน้องๆได้ spin มาก็มาหมุนเรื่อยๆนะคะ มี quest ใหม่ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ